สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนฤมล ฮอร์นบี อายุ 43 ปีนะคะ มาจากประเทศไทยนะคะ อยู่ประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อำเภอเมืองนะคะ ดิฉันไม่ได้มีโรคประจำตัวใดๆนะคะ กินโคเรียเพียวมาทุกท่านจะเห็นนะคะ <laughs> ต่อเนื่องด้วยความที่ประทับใจนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทานแล้วรู้สึกแบบว่า ออกร้อนทั่วหน้านะคะ แล้วก็ลงไปหาคอหาแขนลงไปตามหลังนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเขาทำงานนะ มันร้อนวูบวูบลงไปจนถึงปลายเท้านะคะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย สินค้าตัวเนี้ย มันไม่เหมือนตัวที่เราเคยกิน คือมันกินปุ๊บมันเห็นผล มันทำงานทันทีต่อเนื่อง แล้วเราก็เลย มันรู้สึกว่าดีกินแล้วดีกินแล้ว มีคนทักว่าพี่เปิ้ลไปทำอะไรมาหน้าดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็กินมาต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของโคเลเพียว แล้วก็สังเกตได้ว่าเวลาที่ตัวเองแต่งหน้านะคะ จะแต่งง่ายขึ้น ไม่ต้องแบบรองพื้นหนาๆใดๆเลยนะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกินนะคะ เพราะว่าเรารักตัวเองนะคะ เราก็อยากดูแลสุขภาพเรานะคะ โดยการที่ให้โคเลเพียวนะคะ ดีท็อกเลือดนะคะ ล้างสารพิษใดๆนะคะ ที่อยู่ในร่างกายเรานะคะ แล้วเปิ้ลก็จะยัง กินคู่กันด้วยนะคะ ก็จะมีตัวนี้เบต้ากูแคนนะคะ เขาเรียกเบต้าโกนะคะ แล้วก็ตัววินไลซีนเบต้าโกนี่จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อแล้วก็สร้างเม็ดเลือดขาว ส่วนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของไขข้อกระดูกเส้นผมเล็บนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ากินเท่านี้ แล้วดูแลสุขภาพได้ทั้งหมดทั้งมวลมันคุ้มมันก็เลยกินมาต่อเนื่องนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยทานนะคะ แล้วอยากดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ โคเรเพียวเม็ดเดียวคือคำตอบค่ะ